สวัสดีกับแม่ยกทุกท่านด้วยนะฮะก่อนที่ออกจากบ้านวันนี้นะครับผมก่อนที่จะอาบน้ำวันนี้ก็เดี๋ยว อยากจะฝากซิงเกิลนี้ไว้ในอ้อมอกแม่ยกทุกคนด้วยนะครับกับชื่อเพลงว่าเทพีบ้านไผ่ครับผม ลองมาฟังกันดูนะครับกับซิงเกิลลูกทุ่งลูกทุ่งแบบนี้ อย่างไรก็ตามนะฮะอยากจะบอกว่ารักกุ้งเนี่ยเป็นห่วงกุ้ง อย่าลืมอุดหนุนคอนเฟกเก่งลายพรางด้วยนะฮะ เกี่ยวกันไหมเนี่ยไหม เตือนกันนะแม่ตาหวานบ้านนา ไปลงเมืองฟ้า ลงเมืองฟ้าเราเรื่องบ้านเรา อย่าไปเพลินอย่าไปเดินตกน้ำเน่า บอกก่อนนะสาวก่อนที่เจ้าจะเสียใจ ลมเย็นเย็นบ้านเราดีกว่าห้องแอร์ มีพ่อมีแม่ พ่อและแม่ที่คอยห่วงใย เจอแต่คนมาเปรียบหน้ามนจนร้องไห้กลับมาเถิดสามไว้ก่อนดวงใจจะเสียน้ำตา ไอ้หนุ่มเมืองกรุงหมายมุ่งมารอแต่พี่บ้านนอกไม่คิดหลอกเลยนะ หนุ่มหน้าใสๆแต่น้ำใจมันนักฆ่า กลับมาเถิดการดาเสียเวลาอยู่ทำไม คนจนๆแต่จริงใจมีให้เห็น โอ้แม่ เนื้อเย็นเจ้าจะได้เป็นเทพีบ้านใคร เหนื่อยก็พักอยากก็ทำไม่ต้องแข่งใครอยู่อย่างสบายใจเจ้ากลับเมื่อไร จะไปขอ แต่ง บ๊ายบายครับ